สื่อไทยถูกกีดกัน อันนี้แฉกันจะจะการเก็บข้อมูลของคนจีนที่จะกลับไปประเทศจีน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ชักช้า คุณภูมิธรรมบอกว่าสามารถถ่ายภาพได้ แต่คุณฐาปณีบอกว่ามันเข้าไม่ถึง แฉสนั่นวันที่รัฐมนตรีจีนมาไทย สื่อไทยถ่ายภาพกันจะจะสบายสบาย แต่พอถึงการส่งตัวชาวจีนกลับ กตไทยดันกันสื่อออกไป ห้ามถ่ายภาพ ห้ามเข้าใกล้ อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้ คำถามคือการส่งตัวกลับทำไมมันถึงลับขนาดนี้ แบบนี้มันมีอะไรลับลมคมในที่ต้องปิดบังกันหรือเปล่า นี่มันเลือกปฏิบัติกันชัดๆ หรือเจ้าหน้าที่ไทยเป็นลูกน้องเจ้าหน้าที่จีน ใครได้ประโยชน์ ใครเสียประโยชน์ แบบนี้มันโปร่งใสจริงหรือแค่สร้างภาพ แล้วทำไมจะต้องกีดกันสื่อให้ต้องไปแอบส่องไกลๆ ประเทศไทยคนไทยอย่างพวกเราต้องการคำตอบ กั้นสื่อทำไมคิดว่าไม่มีใครสงสัยหรือครับ เรื่องนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด ประเทศไทยต้องมีเอกราชต้องมีข้อมูลในการตรวจสอบของตัวเอง ไม่ใช่เราเป็นลูกน้องทำทำตามคำสั่งของประเทศจีน คิดใหญ่ทำเป็นเหมือนทุกโครงการติด saladnao